ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโปรโมชั่นเติมเงินสะสมประจำเดือนสิงหานะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูเลยนะครับ ก็เติมเก้าบาทนะครับ เป็นชิ้นส่วน High Energy Photon นะครับ เป็นชิ้นส่วนเอาไว้หล่อเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงนกฮูกนะครับ แล้วก็เป็นปีก ปีกกากนะครับ ผมบอกเลยว่าปีกกากมากนะครับ อย่าไปหลอมนะครับ ก็หลอมสัตว์เลี้ยงดีกว่านะครับ ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ก็เป็นชิ้นส่วนเอาไว้หลอมเป็นพวก ดับเบิลยู ซี ถาวรนะครับ กล่องก็เป็นสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ กับปืนนะ มีตั้งแต่ถาวร สิบห้า วัน เจ็ด วัน สาม วันนะครับ แล้วก็พวกสัตว์เลี้ยงอื่นๆอีก กี่ตัววะเนี่ย อีกเจ็ดตัวนะครับ อีกกล่องก็เป็นมีดนะครับ แล้วก็เป็น S Machine Gun นะครับ แล้วก็เป็น Assault นะครับ Assault Rifle นะครับ เติม สามร้อยเก้าสิบเก้า ครับ เป็นชิ้นส่วนหลอม ดับเบิลยู ซี อีกแล้วนะครับ ก็กล่องก็กล่องสุ่มสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมนะครับ กับปืนนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็มีนี่แถมมาด้วย หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เป็นชุด เก้าสิบ วันนะครับ คาวชาโดนะครับ ก็เจมหนึ่งเม็ดนะ ตั๋วสามใบนะครับ ก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เป็นปีกนะครับ เมเทโอหรือเปล่า อ่า เมเทโอป่ะ เมเทโอพาวเวอร์ แล้วก็เป็นกล่องมีดกล่องปืนอีกแล้วนะครับ เจมสองเม็ดนะครับ ตั๋วอีกสามใบนะครับ ก็พันสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เป็นชุดถาวรนะครับ เจมสองเม็ดนะครับ เป็นตั๋วอีกห้าใบนะครับ ก็เติม สามพันสองร้อยสิบเก้า นะครับ เป็นปืนลูกซองนะครับ ก็เป็นลูกซองกระสุนไม่จำกัดนะครับ ยิงมันเป็นกระสุนไม่จำกัดครับ อันนี้เขาใส่มาเป็น สี่สิบทับห้าหมื่น นะครับ แล้วก็เจมห้าเม็ดนะครับ แล้วก็ไอตั๋วนะครับ ก็เติมครบ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงนกฮูกนะครับ ตอนนี้เติมไม่ถึง สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เติมแค่เอาปืนนะครับ ก็สำหรับปืนนี้นะครับ ผมก็จะเอาไป ยิงคนนะครับ กับ พี วี อี นะครับ ไปดูประสิทธิภาพปืนนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็มาที่มีด ที่อยู่ในกล่อง แล้วก็สิบเก้า จนไปถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ของในกล่องนะครับ ก็มีดนะครับ ตัวนี้เลือดร้อยสี่นะครับ ฟันทีเดียวตายนะครับ เออ คลิกซ้ายนะครับ ก็สองทีก็น่าจะตายเหมือนเดิมนะครับ ฟันขาละก็สองทีนะครับ ฟันหัวก็น่าจะทีเดียวนะครับ ก็สแตทมีดผมก็จะขึ้นไว้ให้นะครับ สำหรับฟันคนก็น่าจะมีเท่านี้แหละ ก็เวลาชาร์จนะครับ ก็ช้าอยู่นะครับ ค่อนข้างช้าเลยนะครับ ก็ต่อไปนะครับ เป็นปืนกระสุนไม่จำกัดนะครับ เป็นปืนที่ดีมากนะครับ ดีตรงกระสุนไม่จำกัดนี่แหละ ก็ยิงหัวนะครับ ก็เลือดตัวนี้ร้อยสี่นะครับ สองนัดไม่ตายนะครับ ปืนเบามากนะครับ สามนัดถึงตายนะครับ เกาะสามด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ก็ตัวนะครับ ประมาณห้านัดนะครับ ห้านัดนะครับ ขานะครับ สี่นัดนะครับ สี่นัดเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับของในกล่องก็ ไม่น่ามีอะไรแล้ว จริงๆมีอีกปืนหนึ่งนะครับ อีกปืนหนึ่งนั้นมัน ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ มัน ไม่มีอะไรอ่ะ <laughs> ผมขอไม่เอามารีวิวแล้วกัน เพราะว่าตัวนี้ก็ไม่มีด้วยนะครับ ก็ของต่อไปเลยนะครับ ก็ของชิ้นต่อมานะครับ ก็เป็นชุดนะครับ มีเป็นชุดผู้ชายนะครับ ปีกก็ สวยดีนะครับ ผมก็จะขึ้น รูปสแตทไว้ให้ข้างๆนะครับ ก็ชุดก็ ก็ดูเท่ดีนะครับ แต่ก็ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะดูว่าเท่หรือเปล่า ก็เป็นชุดนักแข่งนะ แต่ชุดไม่เข้ากับปีกเลยนะครับ บอกเลยว่าไม่เข้ากับปีกเลยนะครับ ก็ไปที่ของต่อไปเลยครับ ก็เป็นปืนเลยนะครับ ไป ก็มาที่ปืนเติม สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็ ปืนสามารถคลิกขวาได้นะครับ ก็ยิงคลิกขวาไปเลยนะครับ ก็เลือดเหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่นะครับ ยิงสองนัดไม่ตายนะครับ เลือดร้อยสี่เกาะเลเวลสามนะครับ ก็ยิงหัวนะครับ หน้าตายแล้วนะครับ ตายนะครับ ยิงตัวล่ะ ตายนะครับ ใกล้ๆนะครับ ยิงขาก็ตายนะครับ ใกล้ๆล่ะ สองนัดนะครับ นี่ก็ยิงไม่โดน เอาเป็นกลางๆ สามนัดนะครับ อันนี้ดีขึ้นหัวนะ สองนัดนะครับ ตอนตายก็ เป็นผงนะครับ ก็เป็นผงเลยนะครับ ตอนโดนคลิกขวาล่ะ ก็เป็นผงเหมือนกันนะครับ ก็ลูกซองตัวนี้ก็ดีนะครับ กระสุนไม่ได้มากัดนะครับ ก็ยิงคนก็มีเท่านี้แหละ ก็ต่อไปก็ผมก็จะไปลง พี วี นะครับ ไป ก็มาที่ด่านแรกนะครับ ก็เป็นเฟียยากนะครับ ก็มาดูคลิกขวานะครับ damage คูณหนึ่งนะครับ เอาไม่โดน เอ๋ โดนแค่ตัวเดียวนะครับ คลิกขวาโดนแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ยิงคลิกซ้ายนะครับ หืม ปืนค่อนข้างจะ ไม่ค่อย ดีมั้ง ก็มีดีแค่กระสุนไม่จำกัดละมั้ง ก็ใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะ แต่ติดใจตรงไอ้คลิกขวานี่แหละ ทำไมมัน เบา เบาจัง มันไม่โดนเป็นหมู่อ่ะ มันโดนแค่ตัวเดียวอ่ะ ยิงบนพื้นนะ เนี่ย ยิงบนพื้นก็ไม่โดนอ่ะ หรือว่าโดนวะ เดี๋ยวใหม่กันนะครับ ยิงลงพื้นก็ไม่โดน damage ครับ นี่นะครับ ไม่โดน damage นะ ก็ปืนก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไปยิงบอสเลยนะครับ ก็ลองเอา เจ ดี กับน้ำแข็งปาดูนะครับ ก็เป็น damage คูณ คูณสองเข้าไป เอ้ย คูณสี่ป่ะ คูณสี่นะครับ ก็ลองไปคำนวณกันเองนะครับ damage จะเท่าไหร่นะครับ ตัว คุณสมบัติมันบอกว่ายิงออกเสียสิบนัด ทำไม damage เข้าแค่สอง damage นี่นะครับ ยิงสิบนัดนะ สิบนัดจริงเปล่า ไม่เห็นเก้าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วทำไมมีแปดนัดวะเนี่ย สองสามสี่ห้ามีแปดนัด เอา ในตัวปืนบอกว่าสิบนัดนะครับ ผมก็ไม่รู้นะ ก็ damage ก็ประมาณนี้นะครับ ด่านอื่นก็ ไม่ต้องเอาไปลงมั้ง ถ้าด่านนี้มัน damage เท่านี้ มันก็ไม่ได้บอกไปนะครับว่า พี วี อี บางโหมดเพิ่ม damage นะครับ ก็มีแค่นี้แหละสำหรับปืนนี้นะครับ สำหรับโปรรอบนี้นะครับ ก็ฝากไลค์กดติดตามด้วยนะครับ รับชมคลิปต่อไปนะครับ ก็บ๊ายบายครับผม เจอกันครับ โอ้ปืนอะไรวะเนี่ย คงจะเหมาะสำหรับยิงมัมมี่กับยิงคนแค่นั้นแหละ พี วี อี ไม่ผ่านนะครับ บ๊ายบายครับผม เจอกัน